นายฉัตรชัย สิริวิไล กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยในวันที่ 26 ธันวาคม 2565 ว่า ธอส.สนับสนุนนโยบายรัฐบาล ในการช่วยกระตุ้นกำลังซื้อ เพื่อให้ประชาชนมีเงินจับจ่ายใช้สอย ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 และร่วมสร้างวินัยทางการเงินผ่านการผ่อนชำระเงินงวดสินเชื่อบ้าน และส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าสำหรับลูกค้าสินเชื่อบ้านของธอส.ที่มีวินัยในการผ่อนชำระย้อนหลังรวม 48 เดือน นับถึงงวดเดือนพฤศจิกายน 2565 โดยมีการชำระเงินงวดสม่ำเสมอ และไม่น้อยกว่าเงินงวดที่ธนาคารกำหนดทุกเดือน ให้ได้รับแคชแบ็กจำนวน 1,000 บาท ซึ่งแบ่งลูกค้าออกเป็น 2 กลุ่มดังต่อไปนี้ กลุ่มที่ 1 สำหรับลูกค้ารายย่อย ที่มีสถานะบัญชีปกติ มีวงเงินกู้ทุกบัญชีภายใต้หลักประกันเดียวกันไม่เกิน 2 ล้านบาท มีวินัยในการผ่อนชำระย้อนหลังรวม 48 เดือน นับถึงงวดเดือนพฤศจิกายนปี 2565 อย่างสม่ำเสมอ และไม่น้อยกว่าเงินงวดที่ธนาคารกำหนดทุกเดือน กลุ่มที่ 2 สำหรับลูกค้าที่เคยปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ที่ปัจจุบันมีสถานะบัญชีปกติ และมีประวัติการผ่อนชำระหนี้ย้อนหลัง 6 เดือน นับถึงงวดเดือนพฤศจิกายน 2565 สม่ำเสมอ และไม่น้อยกว่าเงินงวดที่ธนาคารกำหนดทุกเดือน โดยผู้ได้รับสิทธิ์ของขวัญปีใหม่ 2566 จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GHB All หรือ GHB All Gen พร้อมผูกบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธอส.และชำระเงินงวด ผ่านแอปพลิเคชันติดกันไม่น้อยกว่า 2 เดือน ในงวดเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2565 หรืองวดธันวาคม 2565 ถึงมกราคม 2566 และรับใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรับโอนเงินของขวัญปีใหม่จากธนาคาร